สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบ O-NET ปี64นะครับ เรื่องตรรกศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ กำหนดให้ P Q และ R เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ และจริงตามลำดับ ประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นจริง เดี๋ยวผมจะตั้งอันนี้ก่อนนะครับ P เป็นจริง แล้วก็ Q เป็นเท็จ ส่วน R เป็นจริงนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับ นี่นะครับ เขาให้มาว่า P Q R นะครับ เป็นจริง เท็จ จริง ตามลำดับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกคือขออภัยนะครับ เขาให้หาค่าความจริงนะครับ นี่นะครับ ให้หานี่นะครับ ก็ต้องได้จริง ก็ได้มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ มาข้อแรกกันเลยนะครับ Q Q Q เป็นเท็จ หรือ นี่ก็นิเสธ R นะครับ ตอนแรกนี่ครับ ตอนแรกเป็นจริงนี่ครับ เป็นจริง เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเท็จนะครับ จริงหรือจริงได้เท็จนะครับ ส่วน P ก็เป็นจริงนะครับ แล้วก็นี่นะ นี้เราก็เท็จและจริงได้เท็จนะครับ ถือว่าข้อนี้ผิดนะครับ เพราะเราหาค่าความจริงเป็นจริงนะครับ เรามาดูข้อ2นะครับ ข้อ2เขาให้มาว่าผมเริ่มในวงเล็บก่อนนะครับ Q เท็จ อันนี้ถ้าแล้วเป็นจริง ถ้าอะไรเป็นจริงก็ได้จริงนะครับ อันนี้ก็ P เป็นจริงก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ แล้วก็ จริงก็ต่อเมื่อจริงนะครับ ก็เท่ากับจริงนะครับ ข้อนี้ถูกนะครับ นี่นะครับ ตอบข้อ 2 นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ